ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไปต่อไป
หลังจากที่ได้ข้อมูลจากโรงงานผลิตสบู่นะคะ ว่าวัตถุดิบในการผลิตสบู่นั้นมาจากน้ำมันปาล์มค่ะ ตอนนี้ต่อเดินทางลงมาทางใต้นะคะ ลงมาถึงจังหวัดชุมพร ก็มาเจอบริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนค่ะ อยู่ริมถนนเพชรเกษม เป็นโรงงานที่ใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็มีรถบรรทุกปาล์มนะคะ จอดเรียงรายเต็มไปหมดเลยค่ะ ด้านหน้าโรงงาน เดี๋ยวตามรถบรรทุกปาล์มเข้าไปดูกันนะคะว่าปาล์มเหล่านี้เดินทางมาจากที่ไหน และกว่าที่ปาล์มเหล่านี้จะกลายเป็นน้ำมันปาล์มวัตถุดิบในการผลิตสบู่นั้นเขาทำกันอย่างไรค่ะ
พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พอเดินทางมาถึงโรงงานมองจากข้างนอกนี่โรงงานใหญ่โตมาก ที่นี่ผลิตอะไรบ้างคะ ถ้ายกตัวอย่างเป็นของใช้ประจำวันในชีวิตนะคะ
ส่วนแรกนะครับก็เป็นน้ำมันที่ใช้ในการปรุงอาหารตอนเช้าอะครับที่ใช้ในการทอดไข่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะน้ำมันพืชอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ น้ำมันพืชนะครับแล้วก็จะเป็น วัตถุดิบให้กับ Product ของโรงงานอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นยาสีฟัน
ค่ะ อา
สบู่
ค่ะ
ครีมนวดผม
ค่ะ
เนยเทียม
อา
คอฟฟี่เมท
ค่ะ
ช็อกโกแลตถ้าเราแตกออกมาเป็นสินค้าเนี่ยจะได้เป็นร้อยอะครับ
ได้เป็นร้อยชนิด
ครับลิปสติกก็ใช่นะฮะ
ลิปสติกเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางด้วย
ผลิตมากขนาดไหนคะโรงงานถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้
ครับกำลังการผลิตก็วันหนึ่ง600 ตัน
600 ตัน
ครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วทำไมที่โรงงานแห่งนี้ค่ะถึงได้มีปาล์มเข้ามาเยอะแยะมากแล้วต้นปาล์มที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ครับบริษัทของเรานะครับมีพื้นที่เพาะปลูกปาล์มประมาณ 20,000 ไร่นะครับ
อ๋อปลูกเองด้วยเหรอคะ
ปลูกเองด้วยครับ
ถ้าไปดูที่สวนนั้นเนี่ยจะเห็นกระบวนการของการเติบโตตั้งแต่ต้นจนจบก่อนมาถึงโรงงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้นะคะต่อก็เดินทางตามเจ้าหน้าที่ของบริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มค่ะ เข้ามาในบริเวณพื้นที่ซึ่งเป็นสวนสองข้างทางนะคะ ที่ผ่านมาจะเห็นต้นปาล์มน้อยใหญ่เรียงราย เป็นทิวแถวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาที่นี่นะคะมาหาคำตอบกันค่ะว่าการทำสวนปาล์มการปลูกปาล์มเก็บเกี่ยวผลปาล์มเพื่อนำเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมนั้นเขาทำกันยังไงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คะระหว่างทางที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นต้นปาล์มเต็มไปหมดเลยค่ะเป็นภูเขาปาล์มเลยที่นี่มีพื้นที่เท่าไหร่คะ
ที่นี่ของชุมพรปั๊มทั้งหมดมีอยู่5สวน
ค่ะ
ก็ที่นี่คือ1ใน5ก็
ค่ะ
พื้นที่คือ10,000 กว่าไร่ปลูกด้วยปั๊มอายุก็มีหลายรุ่นครับ
ค่ะ หมื่นกว่าไร่เนี่ย ถ้าคิดเป็นต้นปาล์มพี่รู้ไหมคะว่ามันจะมีสักกี่ต้น
ครับประมาณ 240,000 กว่าต้นครับ
240,000 กว่าต้นตรงนี้มีหมื่นไร่ใช่ไหมคะแต่ทั้งหมดเลยที่ปลูกปาล์มเนี่ยค่ะ
ครับ
กี่ไร่ทราบไหมคะ
ทั้งประเทศนี้ประมาณ2 ล้านกว่าไร่ครับ
โหทั้งประเทศ
ครับ
2 ล้านกว่าไร่ส่วนใหญ่อยู่ในภาคใต้ไหมคะ
ครับประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในภาคใต้ครับ
อยู่ในภาคใต้หมดเลย
ครับ
พันธุ์ปาล์มที่นิยมปลูกกันในประเทศไทยเป็นปาล์มพันธุ์เทเนราซึ่งถูกพัฒนาสายพันธุ์มาจากมาเลเซียประเทศที่ถือกันว่าเป็นเจ้าแห่งการผลิตน้ำมันปาล์มรายหลักของโลกโดยปาล์มสายพันธุ์เทเนรานี้มีข้อดีคือให้น้ำมันในปริมาณมากและเหมาะกับสภาพภูมิอากาศในบ้านเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าไปปลูกอีสานปลูกเหนือปลูกภาคกลางได้ไหมคะ
ปลูกไม่ค่อยได้เพราะอยู่ที่บางพื้นที่แค่นั้นที่ปลูกได้อยู่ที่ว่าความชื้นเพียงพอแล้วก็การกระจายน้ำฝน
ค่ะ
ในแถบนี้ดีก็ปลูกได้ครับถ้าน้ำฝนที่ไม่ดีแล้วก็แสงแดดที่ไม่ดีก็ปลูกไม่ได้ ครับ
อืมค่ะในการปลูกปาล์มเนี่ยค่ะเริ่มต้นยังไงคะ
คือการปลูกปาล์มเนี่ยเริ่มต้นเราก็มีเมล็ดพันธุ์ที่ผสมเรียบร้อยแล้วแล้วงอกเรียบร้อยแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
เพาะในแปลงเพาะคือแปลงอนุบาลอยู่
ค่ะ อืม
ประมาณสัก8 ถึง 12 เดือน
ปาล์มที่อยู่ตรงนี้ค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
นี่อายุประมาณ9 เดือนครับตอนนี้คือว่าหลังจากเราคัดไว้ต้นปาล์มที่สมบูรณ์อยู่จะคัดไปปลูกในแปลงครับ
พี่ดูยังไงคะต้นปาล์มสมบูรณ์
ต้นปาล์มสมบูรณ์แล้วเราต้องดูจาก ทางใบเนี่ยจะคลี่ออกเป็นอย่างนี้ครับ
ถ้ามันบานออกอย่างนี้แปลว่าสวย
บานออกแล้วก็ดู ครับ
ทำไมต้องเลือกตอนอายุ9 เดือนเอาไปปลูกอะคะ
คือประมาณอายุ8 ถึง 12 เดือนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยปาล์มนี่ปลูกลงแปลงดีที่สุด
ค่ะ
แล้วโตเร็วที่สุด
หลังจากปาล์มถูกปลูกลงดินเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่รอให้ปาล์มโต พี่ๆเขาต้องดูแลปาล์มด้วยการถางโคนเพื่อกำจัดวัชพืช และกำจัดศัตรูพืชค่ะ ซึ่งศัตรูตัวฉกาจของต้นปาล์มคือหนูที่มาดัดฟันด้วยการแทะเมล็ดปาล์มค่ะ แล้วเราจัดการกับหนูยังไงล่ะ
คือเราก็เริ่มมา3 ปีก่อนเราจะมีการเพาะนกแสก
นกแสก
มากำจัดหนูอยู่
นกแสกที่เขาบอกว่าที่มันถ้าเราเห็นแล้วแปลว่าโชคร้ายอะเหรอคะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นกแสกคือนกที่น่ารักมาก
น่ารักด้วย
ครับ
พี่คะขอไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าน่ารักจริงหรือเปล่า
ได้ครับ ครับครับ
ตอนนี้ตามพี่เขามาดูนกแสกที่บอกว่าเลี้ยงไว้จับหนูนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่จะได้เห็นนกแสกตอนกลางวันเพราะว่า เคยเห็นแต่ตอนกลางคืนค่ะ เข้าไปดูนกแสกใกล้ๆค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อย โอ้ย โอ้โห หน้าตาใกล้ๆที่พี่เขาบอกว่าน่ารักก็ นิดหน่อย <laughs> จริงๆจริงๆถ้าดูเผินๆก็คือคล้ายกับนกเค้าแมวแล้วก็หน้ากลมๆขาวๆ เดี๋ยวหน่อยนะเสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่หนูนะ เลี้ยงเขาในพื้นที่เท่าไหร่คะ
ก็ตัวหนึ่งประมาณ50ไร่ในการหาหนู
ค่ะ หาหนู
ความสามารถ
ความสามารถหาหนูเหรอคะ
ครับ ครับตรงนี้เราจะฝึกให้ล่าหนู
มีเยอะแค่ไหนอะ
ตอนนี้200กว่าตัวครับ
200กว่าตัว
ครับ
แล้วออกหากินหนูตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเหรอคะ
กลางคืนประมาณ1 ทุ่มนกเริ่มออก
นกแสกเนี่ยกำจัดหนูได้ 100% เห็นผล 100% เลยเหรอคะ
คือเห็นผลครับตั้งแต่ที่ว่าเลี้ยงมาคือหนูลดลง
ค่ะ อืม
เยอะ
อืม
เมื่อก่อนใช้ยาคิดว่าใช้ยาเบื่อเราใช้ยาเบื่อปีประมาณล้านกว่าบาทนี้พอเราใช้นกแสกตัวนี้เราไม่เคยใช้ยาเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้โหแสดงว่าสำเร็จ นี่เศษอาหารนกอ่ะเป็นกระดูกหนูอ่ะ ปลูกไปแล้วกี่ปีถึงจะเก็บผลผลิตปาล์มได้คะ
ก็ประมาณ 30 ถึง 36 เดือนที่จะเก็บได้ครับ
30 ถึง 36 เดือน
ประมาณ 3 ปีครับ
3 ปีอายุ 3 ปี
ครับ
ตอนนี้เราได้เห็นหน้าตาของไข่ที่ได้แล้วค่ะ หน้าตาเหมือนกับสบู่มาก
ไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้